สวัสดีค่ะพี่น้อง ของป่ายสุภูสุคนจ้า ประเทศนอกสปป.ลาวเมืองไทยเฮาจ้า
เอาอย่าไปพูดเอาอย่าไปพูดกาสิย่างอยู่
วันนี้ว่าสิย่างหัวใจหมูจ้าพี่น้อง ยังในหัวใจมันจ้า ย่างกินกับ อย่างดีบ่มื้อแลงก็ได้ตำบักกอตำบักแตงหึสิแจ่วบ่พี่น้อง ดังไฟไว้ นึ่งข้าว แล้วก็จั่งค่อยสิย่างจ้ะพี่น้องแช่น้ำเกลือไว้จักหน่อยก่อน แล้วก็เอาขึ้น ตำกระเทียมตำตะไคร้จ้ะพี่น้องใบมะกรูด ใส่กัน มาหมัก หมักหัวใจหมัก ตำกระเทียมตะไคร้ใบมะกรูดจ้ะพี่น้องตำแล้วแล้วจ้า ยายว่าสิหมักใส่ ใส่อันหัวใจ ตำได้แล้วจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี่เด้อจ้าพี่น้อง อัน เอารสดี รสดีชูรส น้ำปลา ใส่น้ำจ้ะพี่น้องเอาน้ำปลาใส่น้ำมันค่อยหอม สิดน้ำปลาใส่น้ำเครื่องกระเทียมจ้ะสิดลงไปแล้วจ้ะพี่น้อง หมักไว้ก่อนสัมพังอันหวดเข่าสุกจะค่อยสิย่างจ้า เมนู เมนูหัวใจมื้อนี้พี่น้องหัวใจหมู
เครื่องในว่าสิ
ย่าง ติ ข้างใน <laughs> เอื้นหัวใจปานนี้ติ ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องเอ้ยเว้าบ่ บ่เคยเฮ็ดกินหลาย หมักไว้ให้พ่อใหญ่ ปิ้ง กินแลงจ้า เครื่องในหมูเป็นสุภาพนี่ไหมเนาะ <laughs> เดี๋ยวเตรียมขึ้นย่างเลยจ้าพี่น้อง กินแลงพ่อใหญ่ ยายต่อมก็จ้าสิกินหยังบุพี่น้องเอ้ย นี่เฮ็ดให้กินแลง แม่น พ่อใหญ่ล่ะ กินก็ได้กับเด็กน้อย กำลังอุ่นเข่าอยู่จ้ะ อุ่นแก๊สเอา ถ่าย่างอันถ่าอุ่นอันนี้มันนานได้ย่างหมู เครื่องใน เครื่องในหมู เนาะ เอิ้นหัวใจวันนี้แม่ยายต้อมก็ได้ ปานนั้น <laughs> กระสือสิ กินข้าวเย็นจ้ะพี่น้อง ข้าวติดหวดยาย หนึ่งข้าวไปขายยามมื้อเช้า อุ่นข้าวเย็นจ้ะอุ่นข้าวเย็น มื้อนี้ อันหนึ่งอันมาพร้อมกับบ่หมด เสร็จแล้วจ้าพี่น้องมามาจ้ามากินน้ำกันเด้อข้าวแลงพี่น้องเอ้ยย่างจิ้มเคียงในเคียงในย่างจิ้มจ้า
กินมาม่าใช่ไหม
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้าคือบ่กินเนาะผู้กิน
ฮัลโหลค่ะไม่ได้กินมาม่าต้มโดนละ
อันนี้แหละจ้าพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าเด้อ
มาม่าต้มอยู่ห้อง